สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดนำกันเด้อค่ะ ความหวังก็อยู่นำอุ่มนี่แหละพี่น้อง โอ้ย โยเกะก็ขออภัย ความหวังอยู่ในอุ่มนี่ แล้วยาก อุ่ม ดุดอุ่มอยู่ <coughs> สิเอาแบบใดนี่ คือไปอยู่กลาง เอาบ่ได้ เอาก่อนยังจะให้เบิ่งเนาะค่ะ มันเอาบ่ได้ จกจั่งใดเลี้ยวซุมื้อแนมซุมื้อก็บ่เห็น บานจั่งเห็นนี่ <coughs> เอาฮอดบ่นี่ มืดก็ขออภัยเด้อค่ะ เข้าอุ่ม เข้าอุ่ม ค่ะ งาม กำลังสวย กอดกอด มื้อนี้แดดอย่างแรงเลยพี่น้อง มาสายพร้อม เพราะว่าเจ็บท้อง ฮอยไม้ทับ สิหัก สิได้แกงบ่น้อ มื้อนี้เอาจักแกงก็พอดอก แดดก็แฮงแฮง เอาแบบใดนี่ เอาแบบไหนเนี่ย อย่าหักเด้อ อู้ สวยงาม สวยมาก มีแต่ดอกสวยๆ มีแต่ดอกสวยๆ นี่ โอ้ อันนี้สวยสุด เบิ่งนั่น อันแตกๆ นั่น เอาในไม้ เอายาก เอาบ่ได้ ได้ส่ำนั้น มันมุ่น เอาถิ่ม เอาน้อยๆ ยามเห็ดออกน้อย แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังออก ก็ได้แบบนี้แหละไปแกงพี่น้อง กินได้ค่ะ เห็ดเผิ้งตับเต่าคือกัน มีอีกบ่ มีอีกบ่ คันเว้าค่อยขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าคลิปเห็ดแหมค่ะ ย้านคนได้ยินเนาะค่ะ หามาเงียบๆ ค่ะ ขอจ่งไว้ให้ดอกหนึ่งพี่น้อง สิกลับแล้วค่ะพี่น้อง นี่เห็ดนี่ โอ้ อาจสิพักจัก 2 มื้อเนาะค่ะ เมื่อย ถ้าเห็ดรอบใหม่อีหลีเลยบัดนี้ สิอยู่ได้บ่ 2 มื้อ น่าสิขึ้นอยู่ 2 มื้อ เพราะว่าเริ่มเห็นมีดอกน้อยๆ ขึ้นมา ดอกสองดอกล่ะ อีก 2 มื้อน่าสิได้เก็บเนาะค่ะ เพราะว่าแดดออกแล้ว 2 มื้อมันสิเป็น 3 มื้อกับมื้อนี้ กับมื้อวานอีกมื้อหนึ่ง เป็น 3 มื้อมั้ง ได้แกงอยู่ค่ะ มีคอมเมนต์ให้แกงอยู่ค่ะ แต่ว่าเคยแกงไปแล้ว แต่ว่าคันบ่เมื่อยแฮงก็สิได้แกงอยู่เนาะค่ะ สิกลับแล้วพี่น้อง บัดนี้แมงหลายพี่น้อง แบบว่ามีดอกไม้เนาะค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ สิเอิ้นว่าเครือตะมองเนาะค่ะ แมงหลายตกใจมาก มันแม่นเสียงมิ่มหรือเสียงหยัง คิดนำใจ ส่องหามิ่มบ่ได้แท้ คือแมงมันตอมดอกไม้เนาะค่ะนี่ มีเทิงแมงภู่เทิงแมงหยังเต็มเลยเนี่ย น่ะ น่ะ แมงภู่ ตกใจ ว่าแต่เสียงอีหยัง ว่าแต่มิ่ม ว่าแต่มิ่มเขาเอาแล้วก็แตกรังจั่งซั้นนะ เครือตะมองกำลังออกดอกจั่งซี้เนาะค่ะ เต็มเลย นี่ แมงก็เลยหลายแน่ ได้ยินเสียงปานมิ่มแตกฮัง นี่ค่ะ นี่ดอกแบบนี้นี่ อุ้ย นี่แม่มิ่มอีหลีนี่ มิ่มน้อยนี่ มันเลยได้ยินเสียงเหมือนผึ้งแตกรังน่ะ มีแต่ดอกเต็มเลย นี่ ดอกเครือตะมองนะคะ เทิงแมง เทิงมิ่ม เทิงแมงภูเต็มเลยพี่น้อง สิกลับละค่ะ เบิ่งดอกไม้เต็มเลย อันนี้ถ่ายให้เบิ่งชัดๆ เนาะค่ะ เครือตะมอง ดอกของเครือตะมองค่ะ นี่ค่ะ ดอกหลายแฮง ขาวเต็มเลย มาตกใจเสียงแมง ว่าแต่เสียงมิ่มแตกฮัง แมง ป่าแต่ละป่าเนาะค่ะ มันสิบ่คือกันเนาะค่ะ คันมาเทื่อแรกก็สิว่า อู้ มันเป็นสีหลอนๆ จั่งซี้เนาะค่ะ คันเฮามาเทื่อแรกเนาะค่ะ เฮาก็บ่ได้ลบหลู่เนาะค่ะ บางคนก็ว่ามันเป็นตาย้านจั่งซี้เนาะค่ะ ป่าเห็ดเผิ้งแต่ละบ่อนมันบ่คือกัน มาเห็นทีแรกอะ มันก็น่ากลัวอยู่ เพราะว่าเฮาบ่เคยมาเนาะค่ะ แต่เฮาก็บ่ได้ลบหลู่ป่าทุกป่าเนาะค่ะ บ่กล้าเข้าทางบ่อนฮกๆ ค่ะ มา บ่กล้าเข้าทางบ่อนฮกๆ ปานใด ย้านงูก็หมู่นั้นเนาะค่ะ เฮาก็เข้าแต่ตีนอุ่มจั่งซี้พี่น้อง ทางกลางๆ ก็บ่กล้าเข้า ดอกงามแฮงพี่น้อง สวยมาก ลางคนเพิ่นว่าทางโน้นมันบ่ออก คันฝนเร่งๆ มาทางโน้นก็ออกเนาะค่ะ บางเทื่อก็ออกเป็นหมู่ บางเทื่อก็ออกดอกเดียวจั่งซี้ค่ะ โชคดีตอนกลับ สิได้หาโนนนี่ก่อนสิกลับแล้วนี่ สิกลับแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดของเฮาเนาะค่ะ สูสีกับมื้อวานพี่น้อง อาจสิพักจักมื้อสองมื้อเนาะค่ะ <coughs> กินน้ำแล้วสมัคร เบิ่งอันนี้ เอาในอันนี้ใหม่ เอาได้ส่ำนี้ มันมุ่น เอาถิ่ม เอามาส่ำนั้น ติดดอกหญ้านี่ <coughs> สมัครน้ำ จบคลิปเพียงเท่านี้เลยค่ะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่ เมื่อยแล้วสิกลับแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง มื้อที่บ่มีเห็ด มื้อที่เห็ดบ่ทันออกเนาะค่ะ น้อยหลาย คันมีคนซื้อก็ได้ขายเนาะค่ะ บ่ได้แกง คันบ่ได้ขายจั่งสิแกงเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีคอมเมนต์ให้แกงอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเคยแกงไปแล้วเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ